เรียกว่ามาตามนัดนะครับ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาแฉข้อมูลเกี่ยวกับการเรียกรับส่วย สิบแปด ธุรกิจ เรียกรับส่วย ทนายตั้มนะครับอ้างตำรวจชั้นผู้ใหญ่รับส่วยเป็นขบวนการ โดยมีการเปิด สิบแปด ธุรกิจที่เรียกค่าตัวเพื่อส่งไปตามหน่วยงานต่างๆ มีการนัดหมายกับรองเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ ส่งมอบหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนัน ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก วันนี้นะครับทนายตั้มก็มีการพูดถึงตัวละครในเรื่องนี้จะมีหลายคนที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือดาบยาวคอมมานโดที่มีหน้าที่รวบรวมส่วยขั้นต้นทั้งหมดเพื่อนำส่งต่อไป รองฟางคนสนิทของเอ่อ เขาอ้างนะอ้างว่าเป็นคนสนิทของรองต่อนะครับ จริงเท็จยังไงไม่รู้นะครับ เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญและยังเป็นรุ่นเดียวกับพ่อบ้านของรองโจ๊กอ้าวตกลงซัดกันไปซัดกันมามันคนข้างในหรือเปล่าวะเนี่ย อีกบุคคลหนึ่งคือผบตรที่เส้นทางการเงินไปถึงญาติของผบตรด้วยผบตรนายตั้มยังไม่บอกให้ชัดนะแต่คนเข้าใจว่าหมายถึงต่อศักดิ์นั่นแหละนอกจากนี้ยังโชว์หลักฐานเส้นทางการเงินที่มีการโอนเงินผ่านบัญชีม้าและหลักฐานการโอนเงินให้นายตำรวจโดยดาบยาวคอมมานโดจะเป็นผู้ถือบัญชีม้าทั้งนี้พบว่าบัญชีม้าบางบัญชีเจ้าของบัญชีเสียชีวิตแล้วแต่ยังมีคนทำธุรกรรม สิบแปด กิจการที่ต้องจ่ายส่วยนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยสิเออนี่น่าสนใจนะหนึ่งเว็บพนันสองบ่อนไพ่บ่อนไก่เงินกู้ไทยแขกหวยใต้ดินผับบาร์ร้านนวดแฝงบริการอาบอบนวดโรงซาวน่าร้านเหล้าที่มี พี อาร์ บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่หนีภาษีตลาดนัดเลียบด่วนตลาดนัดตลาดไทยสถานที่ประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าวที่แอบเพิ่มแรงงานที่ไม่มีบัตรจุดรับซื้อน้ำมันเถื่อนโคมแดงข้างทางเอ้ยโคมแดงนี่คืออะไรวะน้ำมันเขียวที่รัฐช่วยชาวประมงแต่มีเจ้าใหญ่ๆไม่กี่เจ้าที่ทำเป็นยี่ปั๊วโต๊ะสนุกหัวหน้าแขกที่เอาแขกมาขายโรตีคนขาย ยาเซ็กมีสัมพันธ์ไลฟ์สดเพื่อขายของเหล่านี้นี่คือสิบแปดรายการที่เขาว่ามันมีการเก็บส่วยนะจะมีทีมงานอยู่ห้าภาคเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกซึ่งทีมงานที่สามารถทำยอดหรือผลงานได้ดีมากที่สุดก็คือทีมงานภาคตะวันออกที่มีตำรวจภาคสองและนครบาลหนึ่งกับสี่และปทุมธานีโดยมีหัวหน้าทีมชื่อว่าจ่ากอฟโอ้โหเนี่ยมันตั้มมึงลงรายละเอียดเยอะจังวะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เขาก็อ้างขึ้นมาว่ามันเป็นเส้นทางการเงินแต่ตำรวจจะพิสูจน์ทางกฎหมายได้ไหมอันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับคนถามเยอะครับตั้มหิวแสงเปล่าเขาบอกว่าตั้มก็ตอบว่าไม่ได้หิวแสงยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีการเปิดเผยว่าก่อนที่จะมีการแถลงข่าวและเปิดเส้นทางการเงินบัญชีม้าที่เชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในครั้งนี้ปรึกษาเมียแล้วว่าง่ายๆปรึกษาเมียแล้วเพราะรู้ผลที่จะตามมาทั้งนี้ตนยอมเจ็บเพื่อให้สังคมมีการเปลี่ยนแปลงพร้อมยืนยันว่าการออกมาครั้งนี้ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังไม่มีคนว่าจ้างแต่อย่างใดยืนยันไม่ใช่เป็นการช่วยรองโจ๊กแต่ยืนยันว่าจะมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวการเปิดเผยครั้งนี้อาจจะไม่คุ้มแต่สังคมคุ้มแน่นอนซึ่งรู้ว่าหลังจากนี้จะต้องโดนขุดโดนแฉรวมทั้งโดนข้อหาแน่นอนก่อนแถลงข่าวหนึ่งวันได้เผยแพร่ภาพเชื่อมไปถึงผบตรอย่างชัดเจนก็ต้องมาดูกันต่อว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่อันนึงนะครับ ความสนิทของตั้มกับรองโจ๊กนี่สนิทกันมากนะครับถ้าจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกันเลยก็คงแปลกๆนะอ่าเขาก็เลยตอบว่ามีการพูดแล้วแต่ว่าตนไม่ฟังอ่าแต่ยังไงก็ตามนะ ข้อมูลตรงเนี้ยแก่นของมันเนี่ย คือมันมีการจ่ายส่วยจริงไหมและถ้ามันมีการจ่ายจริง ราชการไทยจับส่วยตัวนี้ได้หรือไม่